มนุษย์เรา สลัดตน เพื่อออกจากกองทุกข์ มีอยู่หลายวิธี เราไม่สามารถจะสลัดคนอื่นออกจากตัวเราได้เพราะว่าเป็นเครื่องพยุงสังขาร ให้หน่วงเหนี่ยวให้ร้อยลัดให้ห่วงหาและอาทร แต่เราสลัดตนเพื่อออกจากกองทุกข์ อันมีโรคโกรธหลง หลงก็ให้หลงน้อยหน่อย โลภก็ให้โลภน้อยหน่อย โกรธ โมโหโกธาก็ให้บรรยะบรรยังลงบ้างลงหน่อย และเราพอเราสลัดออกจากกองทุกข์ ด้วยตัวตนเอง ก็ให้นำจิตมาไว้ในกายให้นำใจมาไว้ในตน ให้อยู่ในจุดตำแหน่งเดียวกัน ไม่ขึ้นไม่ลงให้อยู่นานๆไม่กระเพื่อม เราทำอย่างนี้ อยู่ที่จิตใจของเราจะผ่องใสเมื่อใจเราสงบผ่องใส เบิกบานเราหาทางสลัดออกจากกองทุกข์ ให้รักษาศีลห้าประกอบนั่งสมาธิตลอดทั้งวันทุกวัน และทำทานรักษาศีล เราสลัดคนอื่นไม่ได้เพราะทุกคนยังไม่สมบูรณ์แบบไปหมด เราออกสลัดออกเพื่อออกจากกองทุกข์ก็ฝึกตัวเองโลภโกรธหลงเราบางเราจะมีความสุขเป็นชั่วนิรันดร์